สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลบประวัติการดูวิดีโอบน Facebook เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนชมเนื้อหาต่อไป ผมก็ฝากช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับ สามารถกดติดตามช่อง Tip and Trick for you ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook ครับ แล้วก็ไปที่สามขีดด้านบนขวามือนะฮะ แตะเข้าไปเลยนะฮะ ที่สามขีดด้านบนขวามือตรงนี้ ปึ๊บ แล้วปัดขึ้นให้สุดนะครับ ปัดหน้าจอขึ้นให้สุด แล้วมาแตะตรงนี้ครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ปึ๊บ แตะการตั้งค่าครับ แล้วปัดขึ้น จนมาถึงหัวข้อข้อมูลบน Facebook <laughs> ข้อมูลบน Facebook ของคุณนะครับ เราก็มาเลือกในส่วนของบันทึกกิจกรรมเลย แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ไปแตะตรงส่วนนี้ครับ ด้านบนซ้ายมือตัวกรอง แตะเข้าไป ปึ๊บ อ่า ด้านล่างครับ ในส่วนของหมวดหมู่เราก็แตะเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ปัดขึ้นให้สุดครับ ด้านล่างครับ การดำเนินการและกิจกรรมอื่นๆที่ลงบันทึกไว้ เราก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ปัดขึ้นครับ ปัดขึ้นเล็กน้อย อ่า ในส่วนนี้จะเห็นว่านะฮะ วิดีโอที่คุณได้ดูนะครับ หัวข้อตรงนี้เราก็แตะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ นี่ก็คือวิดีโอที่เราทำการดูบน Facebook นั่นเองนะครับ คราวนี้วิธีการลบทำยังไงนะครับ ให้คุณผู้ชม สมมุติเราจะลบของวันที่ สิบห้า มกราคมนะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ เราได้ดูวิดีโอในส่วนนี้ไป เราก็ต้องการจะลบใช่ไหม เราก็ไปที่สามขีดด้านหลังครับ ตรงนี้ด้านขวามือ ไม่ใช่สามขีด สามจุดขออภัย สามจุดตรงนี้เราก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่า ด้านล่างจะเห็นไหมครับ คำว่าลบ นะครับ เราก็ลบเลยครับผม ปึ๊บ เห็นไหมครับ ว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ได้หายไปแล้วนั่นเองนะครับ มันก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในการลบแต่ละแต่ละวิดีโอแต่ละวิดีโอนะครับผม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนะครับ หากมีข้อสงสัยก็ส่งมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม Nae THACHAKORn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ